พวกนี้โอ้อิหยังอยู่นี่ เอ้า โอ้ยบักใหญ่เลยครับ มันคือมาอยู่ทางนี้ป่ะนี่ โอ้ยพี่น้อง ครับผม พอดีผมแวะเขามาเอาน้ำเนาะ เอาน้ำไปอั่นเฮ็ดงานเนาะครับ เผอิญมีอั่นผู้เฒ่าคนเลี้ยงงัวเนาะเพิ่นบอกว่า เพิ่นคือสิเห็นผมใส่ใส่กับดักซุมื้อแหละครับเนาะข้างทางบัดนี้เพิ่นก็เลยบอกให้ผมว่า บักละไปเอาหนูหม้องนี้แน่นี่ว่าพ่อใหญ่ใส่บ่วงหลายมื้อแล้วมันบ่เข้า ใส่จากมื้อแล้วเสียบไปเป็นเดือนแล้วมั้งเพิ่นว่า บ่เข้าบ่หยังบ่ต่ำบ่หยังเลยแต่ว่ามีฮอยกินอยู่ครับ ผมก็เข้าทางผมนะครับ จั่งสิบ่ต้องเสียเวลาหาหาหมายเนาะครับเนาะ คือคลิปที่ผมเฮ็ดมานี่ผมส่วนมากผมจะ ออกแนวแนวแบบ แก้ปัญหามากกว่า การล่าเป็น เอ่อเป็นปริมาณหลายๆเนาะครับเนาะ ส่วนมากผมจะพูดปลาไหม ปลาอย่างนี้ จะเน้นไปทางการไอ้ แก้ปัญหาแก้ทาง มากกว่าเนาะครับมันท้าทายดีเนาะ ผมว่ามันมันสนุกกว่าเนาะมันที่ว่าเราได้แก้ปัญหาแล้วก็ คันใดมาเนี่ยมันก็มันดีใจนะครับ คือเราแก้ทางได้ จะเป็นเน้นจะเน้นแนวนั้นแหละครับคลิปผมจะเน้นแบบนั้นแบบนั้นล่ะ เดี๋ยวมื้อแลงเนี่ยผมจะเข้าไปเบิ่ง ว่าเป็นตาคือบ่ แล้วก็สิวางเลยนะวางยามคืนนะครับว่าเลิกงานค่ำเนาะ เลิกงานก็ประมาณหกโมงนะครับ ส่วนสิออกจากแคมป์ออกจากที่พักก็ประมาณหกโมงกว่าใส่แล้วก็ประมาณทุ่มกว่าแล้วครับ อาจจะมายามประมาณสองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่ม จังใดก็ถ้าเบิ่งมื้อแลงนะครับเนาะ ไปตามคำเชิญเนาะครับ คันใดมากก็สิเอาให้เราล่ะครับแบ่งให้เรากินนำ คันแม่นได้เด้ ปกติคันแก้ทางนี่มือมือแรกคืนแรกนี่จะบ่เข้าดอก เพราะว่าเราบ่ทันรู้ทางมันต้องแก้มือที่สองครับ แต่ลองเบิ่งครับผม ท้าทายครับ จะเน้นไปทางนั้นแหละครับการการแก้ปัญหาหนูบ่เข้ากับดักเนาะครับเนาะ สไตล์ของคลิปนักล่าวิถีอีสานเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็หากินแต่ข้างถนนเลยครับบ่ได้ไปไสดอกเลิกงานค่ำโพด ไปครับเดี๋ยวไปเจอกัน ยามแลงเนาะ ยามแลงผมใส่กับกับดักแล้วผมจะพาออกมายามครับผม เนี่ยครับ เราก็อาศัยช่วงที่ว่าเรา แล่นมาเอาน้ำเนาะ ก็ลงไปเบิ่งข้างทางเนี่ยครับมันก็พอได้เล็มอยู่ครับผมหนู ส่วนมากชาวบ้านแถวนี้เขาจะบ่สนใจแล้วเนาะ สิปล่อยแล้ว มันพอได้เล็มอยู่ครับทั้งสองข้างทางเลยครับ มันออกไปไสไกลบ่ได้ดอกนอกจาก ทางเนี่ยครับเพราะว่ามันเลิกงานค่ำเนาะพอได้ เก็บตกพอได้กับข้าวกับน้ำนะครับ ออกมามันก็ได้อยู่ครับออกมาใส่มันก็ได้พอได้กินอยู่ครับ ครับสวัสดีครับผม พาออกมายามกับดักครับ ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้วครับผม ใส่แล้วว่าง ทุ่มหนึ่งนะครับ ว่าสิออกมาจากสามทุ่มก็ยันมันดึกโพดยัน เมื่อยยันอยากนอนนะครับ พอดีมีคนบอกให้มาเบิ้ง <coughs> เพิ่นว่าเพิ่นนั่น คุมใส่อยู่เป็นอาทิตย์แล้วมัน ผมก็เลยมาเบิ้งครับ เพิ่นว่าอยากเห็นโตมันนะ ช่วงนี้ก็หากินในข้างถนนแหละครับช่วงนี้ จนกว่างานเสร็จแล้วเนาะ แล้วอัน พ่อใหญ่นั่นเราก็ใส่บ่วงเนาะแล้วมันก็ มันก็บ่ถืกให้แล้ว เพิ่นว่าคุมเอาเป็นอาทิตย์แล้ว หนูบ่เห็นหนูจักเทื่อ บ่ทันมาดอกครับตอนนี้ หาเก็บตกเอาน้ำข้างทางนี่แหละครับช่วงนี้ หม้องที่เขาอันเอาบ่ได้แล้วเนาะ หม้องที่เพิ่นยอมแพ้แล้วเราก็มาเก็บตกเอา มือละโตสองโตไปเมื่อวานเอ้ยเมื่อคืนก็ได้อยู่ครับสองโต คืนก็ได้อยู่สองโตแต่ว่าผมบ่ได้ลงคลิปเนาะ มันหน่อยโพดมัน มันบ่ได้ตั้งใจสิใส่นำละ พอดีย่างลงไปเหี่ยวข้างทางเห็น งามๆก็เลยเอาไปวางมันก็ถือ ลั่นอยู่ ตัวนี้มันเจาะเหยื่อจะเป็นอันห้ำข้าวเปลือกขี้ไต้ครับผมเหยื่อ ผมว่ามันบ่ทันออกดอกมัน ติดไฟโพด ไฟแจ้งโพด บ่ทันมาครับ ยังอยู่ หนูบ่ทันได้ออกดอก โอ้เรียบร้อยตัวหนึ่ง หงายท้องเฮ้ย หงายท้องหงายท้องแล้วแต้มแรกมาแล้วครับผม ลูกนกพุกครับ น่าจะเป็นรุ่นนี้หลาย เออ นี่แหละครับแต้มหนึ่ง โอ้หมดเต็มเลยครับผม โอ้ หมดเต็มเลย อืม ลูกนกพุก เหม็นชิวหมดเลยครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับผม เอาหมดออกก่อนครับ โอเคครับ ไป เพิ่มเขาเพิ่มน้ำหอมแล้ว ถ้าแม่นบ่ออกมานี่ คือสิเหลือแต่กระดูกหมดเต็มเลยครับผม มีอีกบ่ คันมีรุ่นนี้มันจะมีหลายตัวอยู่ครับเป็นรุ่นนี้ ยังอยู่ครับเอาไว้แต่รุ่นยามเช้าพวกนี้โอ้ อิหยังอยู่นี่ เอ้า โอ้ยบักใหญ่เลยครับ มันคือมาอยู่ทางนี้ป่ะนี่ โอ้ยพี่น้อง ปาดโต บ่ธรรมดาเด้อตัวนี้ครับผม ใหญ่อีหลี โอ้โห นี่แหละพ่อใหญ่เอ้ย เจ้าว่าอยากเห็นโตมันนี่ผมจัดการเรียบร้อยแล้ว เป็นจังได คุณนะมันดึงมาพี่ครับใส่ไว้นี่ครับผม ผมมีข้องมีอย่างดอก ใส่เดาๆเอา ถึงอีหลีครับ โอ้ ใหญ่เลย เออ ตีหัวแตกเลยครับนี่ สวยสวย นี่บักเถิกตัวนี้ เมื่อก่อนๆถือแต่แม่ม่านเนาะสองสามโตสี่โตแล้ว อันนี้ถือโตผูครับผม นกพุกใหญ่ครับ ตีนเป็ด <laughs> สวยครับสวย เนี่ยสองแต้มแล้วครับ โอ้ ไปครับผมไปเบื้องต่อ สองแต้มแล้ว ดีสะออกมาเนาะ มันบ่ออกมานี่หมด กินเมิดเสียดายหนู ครับเดี๋ยวใส่ก่อน ไปครับ สองแต้มแล้ว มื้ออื่นเช้าก็พอได้ลุ้นอีกอยู่หม้องนี้ เป็นตาหนูยังอยู่ดอก ไปครับผมไปเบิ่งอีกไม้นึงครับ ไปครับ ไม้นี่ก็ จากหลัง ห้าหลังหกหลังมาแล้ว โอ้ลมแห้งครับมื้อนี้ เป็นอะไรที่ไม่ชอบเลยถ้ามีลมเนี่ย ผมบ่ค่อยมักลมปานใดเด้คันใส่หนูนี่ ห้อยกัด หม้องนี้บ่ได้ใส่บ่ใส่อยู่ หนูปลาแบบนี้นะมันบ่บ่ค่อยมักเข้าดอก มันบ่มักกินข้าวดอกมันมักกินพวกหอยพวกปูนี่ ไอ้ไม้ที่ว่าเป็นต้นหญ้าแบบเนี่ยแบบเป็นไอ้ร่องน้ำนี่ ไปครับไปเบิ่งอีกฝั่งพุ่น ไม้ครึ่งบกครึ่งน้ำนี่มันบ่ค่อยมักดอก เขาคุก มันต้องไม้แห้งๆโคกๆแบบนั้นน่ะเข้าแท้ จั่งใดก็เข้า รับประกันเลยครับ ฝั่งนี้จักหลังพวกนี้สามหลังสี่หลัง เรียบร้อยครับผมบักใหญ่คือเก่า ช่วงนี้มันเดหนูใหญ่เลยครับช่วงนี้ สองสามมือติดกันเลยครับเนี่ย โอ้อันนี้ใหญ่ครับ แม่นสิซ้ำโตเมื่อกี้เด้ โอ้กลางหน้าผากเลยครับเนี่ย ใหญ่อยู่นี่ ห้อยหยังนี่ ห้อยเก่าห้อยใหม่ ห้อยเป็น ถืออิหยังมาโอ้ยถือกลับ แล้วปานนี้มันเพิ่นเกือบสิออกได้แล้วเด้ครับเหลือน้อย ล็อกคอไว้น้อยนึง นี่ถือตอนสองทุ่มตัวนี้ เพราะว่ามันแข็งแล้วตัวใหญ่อยู่ครับ เพีย ใหญ่อยู่ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อยู่ครับเนี่ย กินไต้หาอีกแล้ววะนี่ อืม ใส่ว่างไว้อยู่เนี่ย อันนี้เป็นห้อยแบบ ลางๆครับบ่ชัดดอก เป็นห้อยเหยียบหญ้ามาซื่อ ว่างซุ่มเอาคือเอาตัวนี้ ว่างซุ่มเอาเลย ไปครับ สองหลัง อืมบักง่ายเลยครับ สามแต้มแล้ว ตัวนี้มันเป็นดินแห้งเนาะ แบบนี้ใส่ได้อยู่เขาคุก มั่นใจอยู่ ถ้าเป็นดินแบบนี้ ตัวนี้ลั่นอยู่ ถือ ตีผาดบ่ตัวนี้วะ ตัวนี้ตีผาดครับผม เดี๋ยวเก็บก่อน ลั่นบ่ บ่ลั่นครับ เบิดแล้วครับผมเดี๋ยวไปสรุปผลงานครับคืนนี้เนาะ ครับนี่ก็เป็น ผลงาน คืนนี้ครับผม รอบแรกเนาะ ได้สามแต้มครับผม อันนี้ลูกมันครับนี่ ลูกหนูพุกใหญ่ครับ อันนี้ก็ตัวผู้นี่ก็ตัวผู้ครับผมมื้อนี้มื้อนี้มาถือแต่ตัวผู้ครับ เมื่อก่อนถือสามตัวก็ มีแต่ตัวแม่แม่ม่านซ้ำ ตัวถูกไอ้ถือเมื่อคืนนี่ก็ มันสิรุ่นซ้ำนี่ติ ก็แม่ม่านอีกอ่ะ สองมือติดกันเลยแม่ม่านแต่ว่าอัน คืนก่อนผมบ่ได้ลงคลิปเนาะถือสองตัว หน่อยกว่าตัวนี้ตัวหนึงแล้วก็ซ้ำนี่ตัวหนึง บ่ได้ลงคลิปครับ ต้นตัวนี้งามอยู่ดี ใหญ่ครับเนี่ย อืม ก็สิมีตัวเดียวนี่ละมั้ง จะเป็นหนูโทนหรอวะอยู่ตัวเดียวนะ ตัวใหม่ งามครับ ถ้ารุ่นย่ำเช้าครับผมหามมีอีกเนาะ ไอ้ไม้แรกเนี่ยผมว่ามันต้องมีอีกละไม้แรกเนี่ยไอ้รุ่นนี้น่าจะหลายเนี่ย รุ่นนี้น่าจะหลายอยู่ แต่ว่าตัวแม่มันเนี่ยบ่เห็นเนี่ยเมื่อนี้บ่เห็นเลย ถ้าเบิ่งยามเช้าครับผมหมานครับหมานรอบแรกหมาน ถ้าเจอกันยามเช้าเนาะครับเนาะ ครับผมหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม มาเก็บมากู้กับดักเนาะครับ อยู่ฟังพุ่นแล้วครับผม เดี๋ยวเอารถจอดไว้นี่แหละครับ อีกไม้หนึ่งอยู่พูนอยู่ไกลๆพุ่นครับ เดี๋ยวจังค่อยขี่รถไปพุ่น ช่วงนี้ก็หากินแต่ข้างทางนี่แหละครับผม หาเก็บตกเอา ตามที่เพิ่นแนะนำตามที่เพิ่นบอกว่า มีหนูอยู่แต่ว่าเอาบ่ได้เนาะผมก็ มาเบิ่ง มาลองเบิ่ง ไม้นี่เมื่อคืนก็ได้ไปสองตัวเนาะ อาศัยว่า เอามันเป็นห้องเรียนไปเลยครับตัวเนี้ย ถ้าว่าหนูมันเอายากอีหลี เราจะได้ทดสอบเหยื่อไปพร้อมเลยครับ ว่าหนูไม้นี่มันมักแบบใด มือแรกบ่ทันเข้าก็อาจสิเข้ามือมือที่สองนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนมันเข้าแล้ว หลังแรกบ่มีครับผม หมดเจาะ หมด เหยื่อก็จะเป็นห้ำกับข้าวเปลือกและขี้ไต้ครับ ฉีดน้ำหอมคือเก่า น้ำหอมนี่ก็แล้วแต่พื้นที่เนาะ บางพื้นที่ก็ใส่สูตรหนึ่งบางพื้นที่ใส่สูตรหนึ่ง ไปครับ ไม้ตัวใดที่มันเอายากๆเราก็ได้ศึกษาไปนำ เรียนรู้ไปกับมันครับ แก้ทางมันไปพร้อม ถ้าว่ามันมีโตนะ ปีไก่หมานครับปีไก่ ปีไก่ได้หนูหลายขนาดเลย แต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ด คลิปเนาะบ่ได้ท่านได้เฮ็ด YouTube บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ด ได้เฮ็ดแต่ปีไก่นี่จังเลยครับผม งามขนาดเลยปีไก่นี่ทั้งหาปลา ใส่เบ็ด จับเขียด โอเคครับ หลังสุดท้ายแล้ว ไม้เนี่ย ได้แต่มันขึ้นไปสองตัวเนาะ ยามเช้าบ่เข้าครับผม ตัวนี้เราก็เว้นไว้จักมือหนึ่งหรือสองมือจังค่อยมาวางเบิ่งใหม่เนาะ ครับผม บ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะครับตัดภาพไปอีกหมายเลยครับผม ไม้นี้บ่เข้าครับ สิบกว่าหลังเลยครับ เข้าแต่เมื่อคืนเนาะครับเนาะ ตัดภาพไปครับผม ไปครับผม เบิ่งหมายสุดท้ายเนาะ มีอยู่เจ็ดหลังครับ ยังบ่ทันนี่มีแต้มอยู่ยามเช้า หมายแรกบ่เข้าครับ น่าจะตื่น ตื่นเข้ามายามรอบแรก หนูมันยังอยู่หนู มันบ่มีแค่สองตัวดอก หนูข้างทางนี่มัน ตื่นเร็วตัว นี่หนูอิหยังล่ะ อันนี้หนูทองขาวตัวนี้ ทองขาวครับตัวนั้น ฝั่งนี้บ่มีครับ เอ้ยฝั่งหนึ่ง สี่หลัง ขึ้นกระถือหลังนี่แหละ โอ้ถือบักทองขาวอีก ตัวใหญ่เบิดละบ่ สามหลัง หนึ่งสอง สามหรือสี่หลังนี่แหละ ตัวนี้ก็ลั่นอีกแล้ว โอ้ย ลูกทองขาวอีกยังสิมีหนูหน่อยซ้ำนี่บ่ เอาอยู่บ่นี่ เอาไปกับยานกินบ่เบิดเนาะ ใหญ่โพด หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย เช้านี้ท่านได้เห็นหนูใหญ่อยู่ โอ้บ่มีอีหลีตัวครับหนูใหญ่บ่มี ถึกเต็มคืนแล้ว โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานของ ยามเช้าครับ ยามคืนเนาะ ครับผม นี่ก็เป็นผลงานของเมื่อคืนกับของยามเช้าเนาะครับเนาะ หนูหาโตครับทองขาวสองตัว ยามเช้าถือไอ้ทองขาวสองตัวครับผม ตัวใหญ่บ่เข้าครับ แปลว่าไอ้สองตัวนี่เป็นหนูโทนครับผมหนูโทนที่ว่าเพิ่นเอายากๆเนาะ เพิ่นบอกให้ผมไปเอา ไปลองเบิ่งก็ได้ครับ ได้สองตัวครับไอ้มันที่เพิ่นบอก ตัวน้อยกับตัวใหญ่ ตัวนี้จะเป็นหนูโทนครับหนูตอตอไม้ หาเก็บตกข้างทางครับผม ในซ้ำนี้ก็ถือว่าหมานเติบอยู่ครับข้างทางเนี่ย ที่เพิ่นไอ้ ที่เพิ่นยอมแพ้แล้วเนาะ ที่เพิ่นใส่บ่ได้แล้วผมก็มาเอาครับมาเก็บตกเอา พอได้ขัวได้ออมคือเก่าแล้วครับผมมื้อนี้ ใส่งามครับเนี่ย ไอ้สองโตนี่น่าจะ โลนึงครับ จะโลขีดโลสองเนี่ยได้อยู่ ได้อยู่ครับเนี่ยโล โลโลหนึ่งขีดโลสองขีดได้อยู่ ครับผม <coughs> เออมันขึ้นก่อนเนาะขึ้นก่อนก็ได้ แต่ผมไม่ได้ลงคลิปเนาะ ได้สองโตครับ ได้ได้แม่ม่านนะรุ่นนี้แหละแล้วก็ น้อยกว่าตัวนี้ตัวนึง บ่ได้ลงครับมันได้น้อยโพดแล้วก็บ่ได้ตั้งใจสิใส่น้ำเนาะ อาศัยว่า ไปหมานที่เอไปไม้ที่เพิ่นบอกเนี่ย อาศัยว่าผมจะไปศึกษานำนะครับศึกษาทางหนูนำว่า มันเป็นจังไดเพิ่นคือใส่บ่ได้ ผมก็จะไปลองสูตรของผมเนาะ เผอิญมันเข้ามานี่เนาะเลยก็เลยบ่ได้แก้ทางมัน เอาไปวางเลยมันก็เข้าเลย ก็เลยบ่ได้ บ่ได้แก้ทางมัน อาศัยว่านี่แหละครับเป็นห้องเรียนครับผม เป็นห้องห้องเรียนห้องศึกษาให้ให้เฮาได้เรียนรู้ ว่าหนูมันแบบใดจังได มันเข้ายากแท้ หรือจะเป็น เป็นที่ เออ เป็นที่เหยื่อหรือจะเป็นที่อีหยังก็บ่ฮู้เนาะ ครับมื้อนี้ก็ ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เก็บตกข้างทางครับผมช่วงนี้ก็สิได้เก็บตกแต่ข้างทางตลอดแล้วครับช่วงนี้จนกว่างานสิแล้วนะครับ ครับจังไดก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับเนาะกับช่องใหม่ๆครับผมนักล่าวิถีอีสาน ขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่ได้เข้ามาติดตามนะครับและก็รับชมคลิปนะครับบ่ว่าแต่มือใหม่มือเก่าเนาะ สวัสดีครับ